สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางของแม่หลุ่ยนะครับในงวดก่อนเสียดายเพิ่นให้เจ็ดเจ็ดนะครับเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่านะครับแล้วก็เพิ่งฝันเกี่ยวกับยายเนาะออกอายุยายเต็มๆแม่หลุ่ยฝันแม่นคักนะครับลองไปตามว่าเพิ่นฝันไปหรือใดตัวใดไปนะครับลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่หลุ่ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่
อ้าวแม่หลุ่ยก็ฝันแม่นอีหลีเนาะก็มีฝันที่ฝันเกี่ยวกับยายเนาะ
ค่ะ
ฝันเกี่ยวกับยายที่ว่าหยังก็
แม่ยายทำคลอด
ทำคลอด
ทำก่อนเนาะเดือดเป็นมือเนาะอายุยายแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด ยายว่าเอาสักแปดสิบแปดได้ไปยังเอาสักกูเจ็ดแปดสิบเจ็ดแต่ว่าสั้น
ตะกูเจ็ด
เลียดเต็มมืออยู่เนาะยังว่าอยู่
อืม ก็เลยออกอีหลีเนาะ
อืม
ออกแปดเจ็ดยายว่าแปดแปดแนวสั่นแล้วแปดแปดเริ่มบ่ได้เอาแปดเจ็ดเลย
อืม
ก็เสียดายเนาะแต่ว่าฝันเกือบโค้งสุดท้ายแล้วไปแม่หลุ่ยก็ฝันว่าอันนี้ก็ฝันว่าไปวัดแม่สวน
ฝันว่าไปซื้อของเพิ่นซื้อของเพิ่นเลยว่าอั่นค่าของสามสิบบาทเด้อว่าซั่นเอาเงินทอนเพิ่นคือบ่เอาให้เลยว่า
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยเขียนเลขใส่ให้เลยเปิดกระดาษขึ้นเบิ่งมันเลยเลขเจ็ดเจ็ดสองตัวแม่นบ่เจ็ดเจ็ดก็เลยว่าโอ๊ยเจ็ดเจ็ดข่อยบ่เอาดอกมื้อรุ่นข่อยจังสิมาเอานำเจ้าใหม่บัดนี้
เออเออ เออมันบ่พอมันบ่ถือถือไงจะว่า
อืม มาเขียนเลข
<laughs> แต่ว่าค่าของได้เอามาอยู่ราคาของสามสิบบาท
เออ ของเขาได้ลงให้
เพราะว่าเพิ่นทอนเงินบ่ถูกเพิ่นเขียนให้เจ็ดเจ็ดเลยบ่เอามันบ่ถูก
เออวันบ่ วันบ่ถึงเนาะ
อืมเฮารา
มันคือถือละเฮือเลขบัดนี้
ราคาของมันต้องทอนเจ็ดสิบบาทแม่นบ่เพิ่นสิมาเอาให้เฮาเจ็ดสิบเจ็ดจั่งใดเอาปี้ให้เฮาแหม
เออ มันคิดคิดก็ถือตัวเนาะ
อืม
อันนั้นน่ะก็ซ้ำว่าเพิ่นเอาเลข
พอมันหลายกว่าแม่หลายกว่าเจ็ดสิบแม่
<laughs>
เพิ่นเอาเลขให้คักๆเนาะ ตัวถูกพร้อม โอ๊ย
เปิดกระดาษขึ้นเจ็ดเจ็ดหมอกกอกอยู่ยังว่า
เออ อืม
ข่อยบ่เอาดอกมื้อรุ่นข่อยจังสิมาเอานำเจ้าใหม่พะนะว่าแหม
อื ม
เพราะอันบ่ได้เงินเนาะ
ครับก็ถือว่าฟันแม่นเลยเนาะ
เพราะว่าเราบ่ได้เอาเนาะ
แม่นทั้งสองคลิปเลยนะแม่ลุยเนี่ย
จ้ะ
ทั้งคลิปย่ายคนลูกเอาคลิปทำคลอด
หมอรวยเลยว่าเอาลงบ่เฮาบ่บ่บ่เอาดอกว่าซั่นว่า
อืมเสียดายเนาะ
อืมเพราะว่า
ก็กระทำมาลงอยู่ดอก
ของมันก็ได้แล้วแหมแต่ว่า
อืม
เงินทอนบ่ได้บัดนี้
เออ
สิมาให้เจ็ดสิบเจ็ดจั่งใดมันก็ต้องทอนเจ็ดสิบแม่นบ่
เออ
เฮาซื้อของเงินร้อยหนึ่ง
แต่ว่าสังเกตหลายเที่ยได้ไม่ลุยว่าเราว่าบ่เอาน้ำไหนหลอกดีดีเด้
อืม
อันเที่ยวนั้นก็ว่าเลี่ยนในถ้าเลี่ยนบ่เอานี่เนี่ยบ่เอา
เออ
ก็ออกเลยบ้านเละ
อืมงวดนั้นได้อยู่เดะงวดนี้บ่เอาซ้ำมัน
มันนี่ว่าบ่เอาเจ็ดเจ็ด
งวดนั้นมันออกบ้านเลขที่ยายแก้วหกสองแม่นบ่
เออเจ้ามาลอยเอาอยู่
อืม
เจ้าบอกมัวบ่เอา
เออ
เจ้ามาลอยซื้อมันถืออยู่
เออได้ห้าสิบบาทงวดนั้น
เออแต่ว่างวดนี้เจ็ดเจ็ดกับของก็บ่เอา
ว่าโอ้ยังว่าบ่ได้มาเนาะก็บ่เอาแล้วเนาะ
อืม มาเท่ามาถามอายุพอไม่ลุยน้ำแม่นมาสุดท้าย
เพิ่นบ่ฝัน
เพิ่นไข่ว่าพี่
ไข้บ่ได้นอนมื้อคืนเลยบ่ได้
ว่าสิย้ำเราอีกอยู่ดอกแล้วว่าเราบ่ฝัน
อืม
เพราะว่าแม่ลุยนี่มัน
คืนมันบ่ได้นอนเลยบ่ได้ฝันเอาตัวเก่าละรวยก็เลยวาจั่งซี้
อืมเรียกว่าซั่นล่ะ
งวดนั้นคือกันเด้มาคิดอยู่เด้ฝันเกี่ยวพญายทวนมันจูงขึ้นเรือนเนาะ
อืม
หมอรวยว่าเอาแต่บ้านเลขที่ที่หกหนึ่งบ่เอาอายุเพิ่นติบ่ว่าบ่เกี่ยวกันดอกมันก็ออกเจ็ดเจ็ดได้งวดนั้นเนาะ
เออ
แต่เจ็ดเจ็ดมันออกล่างหรือบนก็จื่อบ่ได้งวด
อืม
อายุพญายทวนงวดนั้น
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้มาก็เลยบ่ให้เอาหมอรวยลงเนาะมันบ่ได้แหม
ครับ อืม
ว่าเดี๋ยวบ่รุ่นข่อยจังสิมาเอานำเจ้า เอ้เพิ่นเขียนให้แม่นก็มีสวนก็ได้
อ้าว เออเสียดายเนาะได้
เออ
ได้ก็บ่ได้เงินเนาะ
มีไงเพิ่นยังศูนย์อยู่นี่
ยายหลุยเลาบ่เอาเลยบ่ได้
อันทำคลอดเจ้าอายุเท่าไหร่ยายหมอรวยถาม อันผู้ใดก็ให้แต่แปดสิบเจ็ดให้แปดสิบแปดทั้งบ้านเขาเนี่ยเพิ่น
<laughs> ใครอยู่ได้บอกเลยไปลงข้อความให้เนาะ
เถียง
เลาอยากได้แปดสิบแปด
อืม
ให้แม่นได้ว่าแปดสิบเจ็ดลงกูเนี่ยก็ได้เนาะ
กันธรรมดาเพิ่นก็เต็มแปดสิบเจ็ดนั่นล่ะเพิ่นหัวก็ย่างแปดสิบแปด
เอ อย่างโอ้เพิ่น
เออเพิ่นเพิ่นหัวก็เต็มเออ
เพิ่นตีใส่เลย อืม
อายุเพิ่นหัวก็ย่างเพิ่นเลยอยากได้แปดสิบแปด
ปีแรกเขาว่าถ้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดว่าเด้
อืม
กูไปกูแปดแปดบัตรเขาก็ไปเขียนแปดแปดบัตรเนี่ย
หมอรวยก็บ่ได้จักบาทเลยติ
ว่าได้เลย
แปดแปด
อืม
แปดแปด
บ่ได้จักคนเลยเนาะ
แปดแปดอืม นี่ของแม่ดวง อืม แม่ดวงอายุแม่ดวงเนาะ
แต่ยังว่าหมอรวยเลียดคือเต็มมือยายแดงจึงกึ่งอยู่
เอ็มซีก็ถามหลายเด้อก็ลงให้อยู่ก็ลงให้อยู่แปดเจ็ดแปดแปดก็ลงให้แต่คอมเมนต์เขาเจ้าอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ซื้อนำบ่
อืม
เนาะก็มีหลายคนที่บอกว่ามักบ่ย้ายว่าเลียดเต็มมือนี่ล่ะเขาบอกอยู่
เออ เลียดเหลียวไปเลียดเต็มมือยายอยู่แหม
อืม
แดงจึงครึ่งอยู่เลยว่าจั่งซี้
เออแม่นอีหลีเนาะโอ้มาหลังต้องจำได้ไม่
อืม
ไม่ตุ้ยอันใดเลียดเต็มมือเลียดเต็มตัวเนี่ย
มันสิอยู่ในตัวคน
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำคลอดแล้วแล้วเด้เลียดเลยเต็มมือเลา
เลียดเลียดเต็มกล้วยเพียงฟ้าเขาก็ตีแปดสี่เนาะ
มันเป็นอืม
นั่นออกแปดเจ็ดเนาะมันก็บ่ไปแม่นเนาะ
อืม
มันแปดสิบ
อืม
เพราะว่าเราทำคลอดเด็กน้อยแล้วเด้เลียดเลยเต็มมือแล้วเนาะแดงอือ
เดี๋ยวตามไหมเนาะ
แม่
ค่ะ
ตามไหมแม่ลุยเนี่ยเขาต้องตามเนี่ย
แม่สวนก็สิว่ากูเขียนให้มึงคือปึกแท้มึงคือบ่เอาติ ตัวเดียวนึงฮอดบ่ได้กลับเก็บเจ็ด
ครับ ถือว่าเพิ่นแน่นอนเด้อสำหรับแม่
อืม
ลุยเนาะ
ฝันแม่น
สองพันกับสองพันเนาะตามฮอนมือสุดท้ายแล้วแม่ลุยนี่แม่น
ฝันแม่นอยู่นะ
ยิ่งสุดท้ายแล้วแม่นเนาะอันนี้เราขายซื้อแล้วบ่ได้
บ่เอา เขาเอาเลขให้ตัวถือคักๆบ่เอา
<laughs>
มันเลยบ่ได้เนาะ
<laughs> มื้อรุ่นจังสิไปเอานำเขาพะนะว่า
บ่เอาบ่เอา มื้อรุ่นสิไปเอา
เออระวังซั่นล่ะ
มื้อรุ่นสิไปเอานำเขาเนี่ยมันก็ไปเอาบ่ได้หรอกมันคาไข่
ก็ว่าอยู่เอาลงมาไม่ลุยไม่ลงมามาไม่ลุยไม่ลงดอกมันบ่ได้ซั่นมันบ่ถือกันซั่น
อืม ทีนี้ก็คุ้มลงอยู่เจ็ดเจ็ดเลยว่าบ่เอาลงหรอกบ่ลง
แล้ว แต่ถามคุ้มลงอยู่บ่เรื่องถามกัน
มันบ่ได้ว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าบ่ต้องเอาให้ข้อยดอกไว้นี่ล่ะมื้อรุ่นจังสิมาเอาว่าซั่น อันเปิดกระดาษขึ้นเลย จังได๋เป็นบ่มักแม่เจ็ดเจ็ดพะนะเลขแม่
ข้างหน้าเก้าเจ็ดเนาะอันนั้นเก้าเจ็ดนี่คนสิเข้าหลายอยู่เดะ
อืม
เออ
มันจังมาแปดนำคน
แต่ว่าเลขมันเป็นบ่งามแหม
เลาเข้าแล้วแล้ว
ซุยไปหยัง โอ้ มีเงินในโทรศัพท์ว่าว่าสิไปเติมอัน อันอิหยัง โทรศัพท์แหมเดือนละสองร้อย
เต็มเน็ตแล้วเนาะ
อืม สวยมีเงินบ่ในโทรศัพท์
ซื้อเหรียญเวิด ซื้อเหรียญเวิดเสื้อเกียงตับเลย
มีร้อยกว่าบาทแต่ก็สิว่าได้ซื้อ้ก็สิว่าได้ซื้อสามบาทมันบ่มีเงิน
โอ ยมีแต่ไรคนลงซื้อเหรียญเวิดเออ
หมดเท่าใดล่ะงวด
มันหมดแล้ว
โอ้ยสองพันนี่ดอก
แล้วคือหมดหลายอยู่เดะเนาะ
มันข่อยบ่ได้ซื้อตัวละบาทเด้ข่อยซื้อตัวละร้อยตัวห้าสิบพุ่น
มันก็หลายแล้วล่ะอือ
เออ
ก็บ่ว่าโอ้ยเอื้อยตัดออกซื้อเจ็ดเจ็ดนำเพิ่นแหน่ก็บ่ว่า
มันหลายตัวเจ็ด
โอ้ยเอาคักเลยแมวข่อยขึ้นรถข่อยเว้าคักว่านเนี่ย
เจ็ดเจ็ดมันซื้อง่ายเนาะบ่ได้กลับพร้อม
เออ
ว่านแมวขึ้นรถวงเด้อแมวหลงให้แมวตัวใดสิคูณมันสิขึ้นรถมันสิบอกเลขมัน
อืม
มันขึ้นนาง
มันขึ้นสองเที่ยวว่านออกก็ไม่ตุ้ยอยู่
อืม
นางขมอเนี่ย
วงเด้อไม่ตุ้ยสิบอกว่าเลขวงเด้อเจ้าเฒ่าวงเด้อเขาว่าน่ะ
ออกบ่ค่ะ
ออกอีที่ละแปดเจ็ดนั่นแหละ
ออกเลย
ซื้อแต่สี่แปด
มันตรงตรงเด้นี่ของตัว
อ่ะข่อยซื้อแต่สี่แปดไหม
ของตัวมันตรงได้เจ็ดแปดเด้
เออแล้วข่อยเงินของอยู่เนี่ย
แปดเจ็ดแปดมันออกเก้าเจ็ดแปดไหม
เออ
นั่นแหล้ว
เอาตรงตัวสมตัวเนี่ย
ฮะ
ตรงตัวบ่
สองสามตัวมันออกเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สี่
แปด
แปด
แปดเจ็ดแปดของข่อยถือตรงตัวเหรอ
ของตัวมันเป็นแปดเจ็ดแปด
อ่ะมันออกเก้าเจ็ดนี่เข้าหลายอยู่เด้อเนาะ
เออ
เก้าเจ็ดไหมคะ
อืม
ก็เจ็ดก็ปานใดของของเขาบ่หลาย
เก้าเจ็ดแปด
เออ
รุ่นเอาไหมเอา
เอาไหมเอาไหมเอา
อืม
คือว่าน้ำมันมีดวงเนาะ
อืม
แต่ผู้ใดยินว่าเจ็ดเจ็ดมักน้ำข่อยสิได้ดอกโชค เอาผู้ใดมีโชคนำแม่หลุ่ยเนาะผู้ใดอยากสนับสนุน
ค่ะ
ค่าหวานค่ายาค่าชากาแฟเนาะก็ติดต่อมาได้เด้อนะครับ อืม
นาเทีย ดวงเพิ่นนี่เฮาได้ยินเพิ่น
เออ
เฮาสู้กันว่าเอาออกห่าเพิ่นซื้อ
แม่นว่าก็ เอฟ ซี ถามหลายคนอยู่เลขเจ็ดแปด
อืม
ก็ถามว่าอายุยาเท่าไหร่
อืม
ลงไปในคอมเมนต์อยู่ว่าเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดก็สิเออแม่นว่าเจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดกับเจ็ดสิบแปดเอ้ย
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบแปด
แปดสิบเจ็ดครับแปดสิบแปดเออลงให้
กับแปดสิบแปด
คอมเมนต์ให้
ว่า
เอฟ ซี อยู่
เพราะว่าเลี้ยวไปประตูเนาะเลียดเต็มมือแล้วแม่แดงจึ่งครึ่งอยู่เลยว่ะ
ครับ ครับ
ป้ายายคือทำขอดเก่ง เอาไหน
โอ้โห
เลียดเต็มมือแล้วอยู่แม่
เอา เอาแม่นทั้งยายแม่น แม่นทั้งยายแม่นทั้งลูกสาวทั้งแม่หลุยทั้งแม่ดวง
แม่นนังบ่ได้เงิน
ฮักกัน อ่าบ่ได้เงินก็เดา
เออ
ไอ้บอกเขาว่ามีดวงเนาะเออผู้ใดมีดวงก็สิช่วยเหลือที่เนาะ
อืม
ให้กำลังใจแม่หลุยเด้อนะครับขอบคุณหลายๆ ที่ตามเราชมเนาะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวมาตามใหม่คือเก่านะครับ ต่องวดไทยงวด มือสุดท้ายพุ่นล่ะทำแม่นเด้อมือสุดท้ายเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ